เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งล่าสุดนะครับตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ออกมากล่าวนะครับว่าในเรื่องของการเลือกตั้งของท้องถิ่นเนี่ยวันนี้ยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าในส่วนของกกต.เองเนี่ยยังไม่ได้มีการอบรมเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งนะครับวันนี้เนี่ยกกต.ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอบโต้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าวันนี้เนี่ยกกต.มีความพร้อมแล้วนะครับทีนี้ในรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับนายปกรณ์มหันนบและนายทิติเชษฐ์นุชนาถกรรมการกกต.ได้ร่วมกันแถลงข่าวนะครับกรณีที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ออกมาระบุว่ายังไม่พร้อมเลือกตั้งท้องถิ่นเนื่องจากต้องรอให้กกต.เนี่ยฝึกอบรมเจ้าหน้าที่โดยนายปกรณ์กล่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยน่าจะต้องตรวจสอบในองค์กรที่ตนเองรับผิดชอบนะครับว่าพร้อมหรือไม่สำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับมิใช่มากล่าวอ้างถึงกกต.ที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานกกต.ได้แถลงยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยเราพร้อมสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่กระทรวงมหาดไทยมีเอกสารลงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดว่ายังไม่พร้อมสำหรับการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นเพราะท้องถิ่นบางแห่งยังไม่สามารถดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้งได้โดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาสามแห่งระนองและลพบุรีอย่างละหนึ่งแห่งนะครับสำนักงานกกต.ได้แถลงและมีข้อมูลยืนยันให้สื่อมาโดยตลอดนะครับแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวเช่นนี้เนี่ยทำให้กกต.ตกเป็นจำเลยของสังคมนะครับว่าไม่พร้อมสำหรับการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะฉะนั้นจึงเรียนไปยังรัฐมนตรีและรัฐบาลนะครับว่าหากมีความจริงใจในการกระจายอำนาจและการเลือกตั้งท้องถิ่นขอให้แจ้งมายังกกต.เพื่อให้กกต.เนี่ยกำหนดวันเลือกตั้งโดยขอให้แจ้งมาภายในหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันนี้นะครับเพื่อให้กกต.เนี่ยดำเนินการประกาศวันเลือกตั้งและจัดการเลือกตั้งให้เสร็จเรียบร้อยภายในปีนี้หากกกต.ได้รับแจ้งแล้วเนี่ยไม่สามารถดำเนินการเลือกตั้งให้เรียบร้อยในปีนี้ได้โดยนายปกรณ์และนายทิติเชษฐ์ได้กล่าวต่อนะครับว่ายินดีที่จะรับผิดชอบและพิจารณาตัวเองโดยกกต.ทั้งเจ็ดคนเนี่ยมาตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะตนเองนะมาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา เราไม่ได้มาจากรัฐบาลหรือคสช.ดังที่นักวิชาการหรือนักการเมืองหลายพรรคกล่าวอ้าง แต่เราไม่โต้ตอบเพราะเป็นสิทธิ์ที่ท่านจะมีความเห็นและวิจารณ์ได้ แต่บางครั้งต้องการให้ความเป็นธรรมกับพวกเรา เราทำตามกฎหมายมาตลอดแต่เมื่อถูกกล่าวอ้างเช่นนี้คิดว่าไม่เป็นธรรมจึงต้องเรียกร้องในส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้กกต.ได้ออกมาแถลงยืนยันแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนายปกรณ์มหันนบและนายทิติเชษฐ์นุชนาถนะครับ กรรมการกกต.ได้ออกมาแถลงตอบโต้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับ ว่าวันนี้เนี่ยกกต.มีความพร้อมมานานแล้วนะครับ ซึ่งได้แถลงยืนยันมาโดยตลอดตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะจัดการเลือกตั้งภายในปีนี้ ถ้ารัฐบาลส่งสัญญาณนะครับ ภายในหนึ่งเดือนนี้ก็สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งในปีนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยจะมีการจัดการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไม่นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ